สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของแจ๊คกี้ใจเกินร้อยแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจค่ะแจ๊คกี้มาแล้ววันนี้พร้อมทำหน้าที่แล้วนะคะทำงานวันแรกเออหลังจากที่หยุดไปจักมือวะหกมือหรือว่าห้ามือเนี่ย <coughs> มีพัสดุมาสิมาแกะพัสดุพี่น้องพวกเจ้าหูว่าอีหยังนี่ สิ่งที่แจ็คกี้รอคอยนานแล้วจริงๆคนมันจะสวยไหมแกะยังไง อืม
ว้ายเป็นแน่นี่ยูทูบเบอร์
โอ้ยมันมาแล้ว มาแล้วจะเราแกะยังไงส่งมาบ้านมือนี่ผู้ดีผู้ดีกันน้อยสิออกมาไปรษณีย์โทรมามาอยู่ใส่ประสันว่า
ว้ายได้โลแล
แทมแทมแท้มแทมแทมแทมอุ้ยบ่ถึงทาง
ว เทมเทมเทม
ทางนี่ แทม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 
พอดีเราไปติดใส่เงินใหม่เนาะเออ
เดี๋ยวใช่กัน
จองไป
แทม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 
เท
แทมแทมแท
มเท มเท ม
ม
ฟ้าซื้อเปิงเกิงอยู่
ทุกคนหนึ่งปีหนึ่งปีสำหรับการตั้งใจทำอ่าช่อง YouTube ของสาวแจ๊กกี้ที่ก้าวเขามาอยู่วงหมอลำใจเกินร้อย เริ่มทำช่อง YouTube แจ๊กกี้เฮ็ดช่อง YouTube ก่อนเฮ็ดเพจหัวหน้าเป็นผู้ผลักดัน แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอยู่ใจเกินร้อยก็เฮ็ดอยู่เลยพี่น้องเฮ็ดช่อง YouTube อยู่แต่ว่าบ่ได้ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จคือเราทำใหม่ๆแม่นบ่คนดูคลิปหนึ่งแค่ยี่สิบวิวสิบห้าวิวสิบแปดวิวจังซี่หาลางเทื่อสามวิวก็มีพี่น้องคลิปเก่าๆของสาวแจ๊กกี้จนกว่ามาปีมาปีที่แล้ว
ใส่แกะออกเบิง
มา มาปีที่แล้วอ่ามาปีที่แล้วที่มาอยู่กับอ่าหัวหน้าบอยศิริชัยนะคะก้าวเข้ามาอยู่อ่าวงใจเกินร้อยแล้วอ้ายก็เลยว่าเฮ็ดช่อง YouTube บ่เฮ็ดเพจบ่นั่นอันนี้เอออ้ายก็เลยว่าถ่ายเอาอ้ายลงจังซั่นจังซี่อันนั้นอันนี้แจ๊กกี้ก็เลยได้ถ่ายก็เลยมีช่องคนติดตามตอนนั้น ติดตามแค่อ่ายังไม่ถึงพันเลยพี่น้องจักร้อยสามร้อยสามร้อยกว่าคนมานี่ก็ไม่เฮ็ดคลิปอ้ายแล้วก็ถ่ายนั่นถ่ายนี่ลงจนประสบความสำเร็จจนมีวันนี้พี่น้องครบหนึ่งปี
หนึ่งแสน ป๊าด
หนึ่งแสน
อื
subscribe นะคะ
ม
หนึ่งแสนคนติดตามช่องแจ็คกี้ผีบ่อยาก channel ค่ะภูมิใจบ่ค่ะบ่ภูมิใจจังไดส่วนสิได้เห็นแต่เข้าเจ้าได้เห็นแต่เข้าเจ้าได้เห็นแต่หัวหน้าได้เห็นแต่
ภูมิใจบ่ ตะกี้ก็แสดงความยินดีแต่นำผู้อื่นเนาะ
ผู้นั้นผู้นี้ได้เออเห็นแต่ผู้นี้ผู้อื่นอันนี้ต้องขอขอบคุณหัวหน้าบอยศิริชัยขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยขอบคุณซ้อแอนขอบคุณบ้าน เอ บี ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุคนอีหลีที่ฮักสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก หรือว่าฮัก อ่าทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสุขุสุคนภูมิใจมากกับตัวนี้อีหลีพี่น้อง ค่อยค่อยดีใจแฮง มื้อนี้ แบบแบบแบบเลิศอ่ะ แบบเลิศอีหลี โล่เงินอ้าจะดีใจ แจ็คกี้เป็นยูทูบเบอร์อย่างเต็มตัวแล้วทุกคน เพราะว่ามีโล่แล้วได้โล่เงิน เป้าหมายต่อไปคือหนึ่งล้าน subscribe โล่ทองเป็นบอกหรือหาแสนวะ
จาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณบอส และก็ขอบคุณซอ ขอบคุณทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุก ๆ ชีวิต ขอบคุณทุก ๆ คนเลยนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ บ๊ายบาย